กระเทยเมาต่อกระเทยเมาต่อผู้ชายนี้งานดีมากเธอ เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยฉันเสียใจจริงๆ สาวงามกำลังมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมจะไลฟ์อีกรอบหนึ่ง งานเนี้ยโทษใครไม่ได้นะ แอนนานะคะคุณผู้ชม แอนนาแกงมากแอนนาแกงกันเองค่ะไม่มีใครแกงใครค่ะนะ แกงกันเองนี่ไงผลจากที่ฉันเชื่อพวกว่าป้าพอลล่าอย่าแกงอย่าแกงไทยแลนด์ไงหยอกกรรมเลยกรรมตามสนองกระเทยเลยอีดอก ตามสนองเลยค่ะ โดนแกง
โทรมาพอดีมาก
อันนี้คะ
ว่าโทรมาช่วงพอดีมาก
ใช่พอดีเลยเอาวางค่ะอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะโอ้แอนนายังไม่แต่งหน้าคุณผู้ชมฉันเครียดมากเมื่อกี้น้องไอเมด้าเพิ่งไปแล้วว่าวาง ปิดไลฟ์พอดีอ่ะ ดูดิแอนนาแกงกระเทยอ่ะ ฉันเสียใจมากๆเลยอ่ะกุศาแบบว่า ฉันทำหน้าที่ให้เต็มที่แล้วนะเธอแกงมากแม่พลาดมาก พลาดจริงๆอันเนี้ยต้องฝากบอกขอโทษคุณผู้ชมอย่างแรงเลยนะ แล้วก็ยังไงก็ ความ ไม่โทษใครใดๆทั้งสิ้นแต่โทษว่าตัวเองก็ สั่งให้ให้วางก็วางเองก็เออเราก็ยังแบบว่าน่าจะบอกว่าเออนาอีกแป๊บหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แอนดามาเออเมนดามาแล้วก็ขิดเลยค่ะคุณผู้ชม ค้างไหมคะคุณผู้ชมค้างไหมคะ ปิดไลฟ์ทำไมขอโทษด้วย ขอโทษด้วยนะคะคุณผู้ชมอ่ะทำหน้าที่ต่อ คอสตาริกา Hello good morning Costa Rica and Spain Espanians Espanian wow Have a good day. ลาไปแล้วอะไรของแอนนาเนี่ย ไม่ต้อง
แม่เดี๋ยวขอไปหากาแฟกินหน่อยนู้นนะคะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวมาสิเราต้องมาตั้งหลักปักฐานกันที่นี่นะ จองนะจองจองจองเราเราเป็นแม่ค้าตาม ว้าวโอ้ว้าว เอสวาดา ปิดปุ๊บอแมนด้ามาปั๊บค่ะคุณผู้ชมก็ จีจีต้องกราบขออภัยในณที่นี้อย่างแรงกล้ามากๆขอโทษ ขอโทษอย่างสุดซึ้งขอโทษอย่างแบบ ขอโทษแบบโดยที่แบบว่า ขอโทษมากๆนะคะคุณผู้ชมที่ไม่สามารถ ทำได้เต็มที่เลยเมื่อกี้ขอโทษจริงๆอ่ะ อุตส่าห์แบบว่า น่ารักรีบปิดขอโทษนะขอโทษจริงๆอ่ะ อ่ะ ขอโทษมากๆเลยอ่ะแล้วเห็นบอกว่าจะไลฟ์กับแม่แอนนาและแอนนาก็บอกว่าแหมเตรียมเรียบร้อยแล้วส่งลิงก์มาแล้วอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายยังไม่ลิงก์ไม่อะไรเลยอ่ะ ใช่แม่แอนนามาแกล้งกันเองไม่ได้นะเธอ เราก็เราเราแกล้งกันเองอ่ะไม่ได้ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะคะ ไม่น่ารักเลย ไม่เอาไม่เอานะคะขอโทษมากๆกราบขอโทษขออภัยนะที่นี้ด้วยเราอาจจะมีการสื่อสารและผิดพลาดทางเทคนิคนะทีหลังจะบอกให้เลยว่าแม็ก ถ้าตราบใดแอนนายังไม่ตั้งกล้องไลฟ์ไม่ต้องโทรมานะแม็กเพราะว่า คนดูรอดูเราอยู่ตอนนี้แล้วเขาก็รอดูแล้วเนี่ยพลาดไปวินาทีเดียวเนี่ยเท่ากับว่า เราแบบทำงานไม่เต็มที่เนาะไม่เต็มที่เต็มหน้าที่ให้กับคนดูต้องขอบอกเลยนะคะว่าถ้ายังไม่ชัวร์จริง การสื่อสารอะไรให้ให้แบบ มันชัวร์ชัวร์เลยเนี่ยแน่นอนนะคะว่า อย่าเพิ่งโทรมาเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ กราบขออภัยในที่นี้ด้วยจริงๆนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะ เอาใหม่ไม่ต้องไม่ต้องว่านานะไม่เป็นไรมีการสื่อสารผิดพลาดเล็กน้อยก็ มีการสื่อสารผิดพลาดกันบ้างก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะเป็นความผิดแบบ จีจี้จะขอยอมรับผิดคนเดียวแล้วกันเพราะว่าด้วยความที่เราอาจจะสื่อสารไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รีบนึกว่าน้องก็จะไลฟ์แล้วสุดท้ายก็ยังไม่ได้ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะขอโทษด้วย ขอรับความผิดแต่จีจี้ไปเพียงผู้เดียวนะคะไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องไปแกล้งไม่ต้องไปอะไรนะไอ้บราซิล บราซิล บราซิลบราซิลว้าว Morning morning oh Brazil so beautiful Brazil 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 บราซิลสวยมากเธอ บราซิลสวยมาก บราซิลสวยมาก กราบขออภัยอีกรอบหนึ่งนะคะ เอ่อขอขออภัยนะคะ คือ จีจี้ยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวแล้วกันแม่แม่เน็ตสะดุดบ่อยนะคะอาจจะตอนนี้สัญญาณอาจจะตอนนี้ตอนนี้มุมสัญญาณตรงนี้อาจจะไม่ดีถ้ามุมมุมมุมตรงนู้นน่ะ แล้วมุมนี้มันนั่งได้ตั้งของได้ ใช่ก่อนไฮ อืม สวัสดีนะคะน้อง เอ็กซ์ นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้าใจแล้วขอโทษแทนแฟนนางงามแล้วก็ขอโทษแอนนาขอโทษแทนทุกๆคนด้วยนะคะที่จีจี้วันนี้ทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์แบบต่างเท่าที่ควรกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ โทษทีดูนึกว่าลืมมีใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องมาอีกอยู่ดีเนาะเป็นเพื่อนบาจี้ขอโทษและขอบคุณมากนะคะที่เข้าใจ ที่เข้าใจกันนะคะเพราะว่าเราก็ เป็นการสื่อสารกันแบบว่าไม่เข้าใจกันเนี่ยแล้วคราวหน้าเราก็จะบอกกันเลยว่าเออถ้ายังไม่พร้อมหรืออะไรจริงเนี่ยเราก็จะยังไม่ปิดไลฟ์แล้วกันเนาะเอาเอาแค่แบบขอให้ชัวร์ เนาะขออภัยด้วยนะที่นี้นะคะ อ่า ก็พรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้ฉันจะมารอตั้งแต่ เจ็ดโมงกว่าเลยดีไหม แก้ตัว จะซื้อ power bank จะซื้อ power bank อีกสักก้อนหนึ่ง เพื่อ stand by เอาไว้เลย แบตหมดเสียบแบตหมดเสียบ รัก เพื่อนหมู่บ้านแท้ทรูอย่าน้อยนะคะเต็มที่แล้ว ขอโทษด้วยนะคะขอขอบคุณนะคะที่แฟนๆ นางงามไทยเข้าใจนะคะขอโทษนะที่นี้ด้วยเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกอย่างอ่ะ ไม่มีคำว่าสายนะคะเราก็ต้องมองในแง่ดีว่าโอเควันนี้เราทำผิดพลาดประการใดพรุ่งนี้ก็ยังมีวันใหม่ที่ต้องดีกว่าวันเก่าเสมอเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะกำลังใจจี้นะคะทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มีแต่พลังงานดีๆพลังงานบวกๆให้ซึ่งกันและกันมากกว่าเนาะ พลังงานด้านลบเนี่ยเรามาเนี่ยมันก็ไม่ดีแต่สุขภาพร่างกายและจิตใจ อยากหากให้ผู้ชมคุณผู้ชมดูเพื่อความบันเทิง นะคะเราอาจจะมีสาระนิดหนึ่งแต่ความบันเทิงเนี่ยเต็มที่ที่จะ ให้คุณผู้ชมได้เต็มที่กับการบันเทิงในวันนี้ทั้งวันแน่นอนแก้ตัวใหม่ ขอบคุณค่ะ ระหว่างนี้ก็ ชมจีจี้เต้นไปก่อนนะคะ นี่นะจะสนุกว่าขากล้องขากล้องนะเอ็กบอก อันนี้ขออนุญาตครูเจนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องครูเจนบอกว่าเออเดี๋ยวซื้อไปเลยเดี๋ยวเก็บตังค์ให้เนี่ยหกสิบดอลลาร์ ไปดูมาแล้ว เราก็อุ้ยไม่ตังแพงจังอะไรอย่างเงี้ยเราไม่กล้าเนาะอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตครูเจนครูเจนบอกว่าโอเคได้เต็มที่เดี๋ยวครูเจนจะ support เรื่องขาตั้งกล้องให้ ขอบคุณมากนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้สาวสาวนางงามเนี่ยเริ่มที่จะกลับกลับทยอยกลับไปที่ห้องพักแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะคอยไลฟ์ดูนะคะขอบคุณคนดูนะคะตอนนี้คนดู สี่พัน กว่าคนแล้ว นี่ก็ตั้งใจแล้วก็ทำหน้าที่สุดความสามารถ อย่างดีเลย เพราะคุณผู้ชม สวัสดีนะคะสวัสดีก่อนสกรด้วยนะคะ อ๋อรักแม่อย่าลืมหาผู้ชายกินนะคะจะได้มีแรงโอ้ยนี่สำคัญเลยเนี่ย ฉันต้องการวัคซีนฉันต้องการวัคซีนผู้ชาย ต้องการวัคซีนผู้ชายไฟเซอร์โมเดอร์นาเรื่องรองแต่วัคซีนผู้ชายอะเรื่องใหญ่อันดับหนึ่งของจีจี้ มันคืออันดับหนึ่งวัคซีนผู้ชายวัคซีนฟลอริดา วัคซีนพันฟลอริดาเนี่ยฉันอยากฉีดฉันอยากฉีดวัคซีนฟลอริดา ใครก็ได้ใครก็ได้แนะนำที ซื้อเลยขอบคุณนะคะ We love Amanda ใช่ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้รอว่า เอาพีไปกี่อันครับเปลี่ยนทุกวันเลยมีไม่กี่อันนะก็วนๆวนๆน้องไทยสวัสดีค่ะ นี่ น้องไทยนี่น้องไทยน่ารักมากเนี่ยเดี๋ยวจะวันนี้จะมาพักน้องไทยน้องไทยเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้ว
อีกอ่ะ
อ่าเดี๋ยวอันนี้เอาน้ำไปไปกิน
ไว้ที่นี้เลยนะทิ้งไว้ที่นี่แล้วทุกคนเดี๋ยวไปเจอโอ้ยขอบคุณมากว้ายตายหาแล้ว
ทิ้งไว้ที่นี่เลย ไอ้ระวัง
น้องไทยน่ารักมากนี่ส่งเสบียงมา standby วันนี้เลยเนี่ยลังใหญ่มีน้ำส้มด้วยรีวิวน้ำส้มดูดิน้องไทยน่ารักมากมากเลยอ่ะรู้ว่าเราแบบว่าต้อง standby นี่ จะกระดกน้ำส้ม
อยู่กับใครอะอยู่แวนนาเหรอไม่ใช่
อยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่คนเดียวเหรอ
แอนนาแกงเมื่อกี้ ไม่อยากลืมปืนได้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 
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะไทยขอบคุณมาก thank you มากขอบคุณมากมากเลยขอบคุณมากมากขอบคุณค่ะ โอ้ยอิ่มไม่ได้นะ ก็ต้องหิวบ้างปะเธอแหมเราก็ต้องหิวบ้าง คิดบ่อยมากวันนี้ต้องบอกวันนี้อาจจะสัญญาณจุดเราจุดมุมนี้อาจจะเป็นจุดอับสัญญาณนะเนี่ยเธอต้องขอโทษด้วยนะคะสัญญาณอาจจะมีมีไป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 มามาบ้างขออภัยณที่นี้ด้วยแต่เราก็จะทำกันให้เต็มที่นะคะคุณผู้ชมค้างละหนึ่งเมื่อกี้ค้างค่ะเข้าใจเข้าใจมากๆเลยสัญญาณแบบค้างแล้วมีบ้างนิดๆหน่อยๆวันนี้ True ไม่ไม่ได้ได้ได้นะคะขอบคุณซิม True ด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยซิม True Move H นะคะนี่สำหรับให้ใช้ซิมวันนี้ดีมากสัญญาณดีนะเธอแต่วันนี้อาจจะต้องมีมีอุบัติเหตุบ้างเล็กน้อยแต่จีจี้มั่นใจว่าใช้ดีจริงๆเธอใช้ดีมากๆขอบคุณ True Move H ด้วยนะคะนี่วันนี้อ่ะพักที่ไหนอ่ะยังลืมถามน้องไทยเขาเลยอ่ะว่าเขายังไม่ได้ส่ง location มาเหมือนกันว่าพักที่ไหนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทักทายคุยกันนะอ้ายตายแล้วสาวงามมาแล้วเธอ Good morning Good morning girls นี่อะไรอ่ะนี่ประเทศอะไรอ่ะ Hi Paraguay Good morning Paraguay เห็นไหมเธอสาวงามเนี่ยการเป็นผู้เข้าประกวดเนี่ยเธอเขาต้องสวมส้นสูงกันตลอดเวลาทั้งวันเลยฉันเห็นแล้วก็แบบเมื่อยแทนเหมือนกันนะเธอฉันก็เมื่อยแทนเหมือนกันนะเนี่ยขอบคุณนะคะที่เข้าใจบางทีอาจจะมีการสื่อสารผิดพลาดเล็กน้อยทำให้เราพลาดตกภาพน้องอแมนด้าโอเคไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่ทุกอย่างมีการเริ่มใหม่เสมอได้สิ่งที่เราไปก็เป็นบทเรียนเนาะที่มันพลาดไปแล้วก็เราก็จะทำให้มันเป็นบทเรียนเราก็จะทำให้ไม่ไม่ไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอีกแล้วเนาะไม่ทางเลยไทยเดินไปยังเขาขอโทษด้วยนะคะน้องอแมนด้าเดินไปแล้วนะคะที่ปิดไลฟ์เมื่อกี้ขอโทษขอบขออภัยอีกครั้งนะคะจะพยายามจะแก้ตัวขอโอกาสอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าบางทีก็มีการสื่อสารเกิดผิดพลาดเกิดขึ้นได้เนาะค่ะขอขอโทษด้วยนะคะคุณผู้ชมอาร์ตี้ยังไม่เห็นเลยอ่ะไปปลุกอาร์ตี้ทีอ่าไม่ว่าอาร์ตี้เขาได้สิอาร์ตี้เขาอยู่กับแฟนเขาว่าเธอเขาพักกับแฟนเขาว่าแต่ฉันน่ะเป็นสาวโสดทำไงอย่างเงี้ยสาวโสดอย่างฉันก็ต้องแอลผู้ชายเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยเนี่ยนี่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  Good morning เป็นไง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 เธอเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง แต่เขาไม่มีปฏิกิริยาตอบรับฉันเลยอ่ะ Good morning อ่ะ เดินแบบเวียงเวียงใส่ฉันเลยอ่ะ ฉันเสียใจนะเนี่ย ขอบคุณมากครับติดตามเสมอรักป้าจี้รักแม่แอน รักไทยแลนด์ขอบคุณมากๆค่ะ นี่นี่นี่คนนี้ก่อนคนนี้ก่อน คนนี้ก่อนคนนี้ก่อน นี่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 เป็นไงเป็นไงยืนบิดเอวนี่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  โอ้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 ตายแล้วยกขาด้วยหมุนขาด้วยฉันไม่ไหวแล้ว Good morning หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม หล่อไหมหล่อไหมล่ะเธอหล่อไหมล่ะหล่อไหมล่ะ ฉันไม่ไหวแล้วนะ ฉันกรีดกราดแล้วนะ ฉันไม่ไหวจริงๆ หล่อมาก หล่อมากหล่อจริงๆ น้องกลับแล้วว่าขอให้พลาดอเมนด้านะคะน้องกลับมาจะกินข้าวเรียบร้อยแล้วขออภัยมากๆขอโทษนะคะ เราก็จะถ่ายสาวงามประเทศท่านอื่นต่อไปบราซิลบราซิล บราซิล ชิลี Hi ชิลี Hi Yes, nice to meet you. Have a good day. Say This is ชิลีนะคะคุณผู้ชม
Beautiful dress today.
Yeah, thank you.
Hey, wait. There's a soap opera in Thailand. What's it called about the beauty pageant, the soap opera? You know?
No.
A T V show in Thailand
Uh-huh. Yeah.
about so about pageants.
Mm-hmm.
Have you ever seen soap opera, Thailand soap opera?
No, no, I don't know.
It's so good. It's a it's it plays in Thailand.
No.
It's about a pageant.
Yeah. Uh-huh, uh-huh. What's names?
I don't know. It's called They're really mean.
Anna.
And and
Anna, Anna and Gigi หรือเปล่า Anna and Gigi.
yes, yes.
Anna and Gigi. Is yes, it's me.
Really? Oh my God.
It's me. It's me.
<laughs> I watched all of it.
Oh, thank you so much.
Two seasons.
Thank you.
I love that show.
Thank you.
It was so good.
Thank you, thank you, thank you.
I watched it. I've been to Thailand a lot. I love Thailand.
Uh-huh, thank you, thank you.
But I saw you in the show. You were so good.
Yeah, thank it's me.
Congratulations.
Oh, yes.
I love that show. I saw both seasons.
Okay.
Thank you. Bye.
อะละ ชิลีสวยนะเธอชิลีเขาเป็นแนวแบบ ดารา ทรงดารามาก เขาดูเราอยู่นะทางทีมงานแอนนา เขาดูนะจ๊ะเขาดู recap เรานะจ๊ะเธอ อืมนี่คนรู้จักหนึ่งดิวคู่หนึ่ง เขาดูติดตามว่าเป็น recap Thailand ไงเพเจนไงเขาดู แล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยเราเอง ดิวหนึ่ง ใช่เหรอใช่ค่ะเขาจำถูกคนนะจ๊ะแม่มิวนิกเธอ คืนนี้ได้ละไม่ได้อันนี้คือแบบ หัวถึงหมอนราตรีสวัสดิ์กับคุณผู้ชมเลยอ่ะไม่ไหวเมื่อคืน เมื่อคืนนะว่าจะแบบ เมื่อคืนนะว่าจะแบบ จะทักทายคุณผู้ชมอีกสักรอบหนึ่งก่อนนอนเนาะ แต่แบบไม่ไหวอ่ะเมื่อคืนเนาะเลยก็เลยแบบเออนอนดีกว่าเอาเก็บแรง เก็บแรงเอาเพื่อมาวันนี้เนาะ ขอบคุณนะคะรีวิว รีวิวด้านวันนี้หน่อยถ้าสวยมากชุดเดรสเป็นแบบลายเหมือนเป็นลายอารมณ์ ลายมาลายอ่ะ เป็นเดรสพื้นสีเงินเงินนะ ลายมาลายพื้นขาวสีแล้วตัวมามาลายอ่ะปั๊มปั๊มน่าจะเป็นสีเงินนะอแมนด้าสวยน่ารักมากเลยจริงอาแมนด้าอาแมนด้า เป็นผู้นำเชียร์เลยเมื่อวานเมื่อกี้นี้ ดีจี ประตูยกจังขอโทษด้วยนะคะขออภัยด้วยนะคะว่า อาจจะมี ขัดข้องเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมขออภัยณที่นี้ด้วย รับแต้มเช้านี้บวกสิบคะแนน เห็นชุดว่ายน้ำ ที่งามต้องใส่อย่าง วาววิวมากวาววิวจริงๆโอ้โห แบบ ชุดว่ายน้ำแซ่บมากอ่ะ จริงๆว่าไงวิกกี้เนี่ยก็ยังไลฟ์สดอยู่ไงไม่ได้รับสาย มีอะไรยังไงว่ามาพิมพ์ message มา โอ้ตุกแล้วเหรอคุณผู้ชมทำไงดีอ่ะ เน็ตหลุดบ่อยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าพอใกล้เวลาหรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว เปลี่ยน เน็ตอะเราใช้เยอะ เราใช้เยอะจนแบบมันลดลดเหลือจาก สี่จี เหลือ สามจี เน็ตเลยก็เลยความชัดอะมันก็เลยน้อยลงกระตุกไงเข้าใจไหมขอโทษด้วย อันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นใช้เป็น Wi-Fi โรงแรมแทนนะ โอเคนะ ไม่ค้างค่ะ นะบางทีเราใช้จนลืมว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจำนวนมันใช้เยอะจนเกินไปอ่ะใช่ไหมก็เลยทำให้ลดลงความ speed ลดน้อยลงจาก สี่จี ก็เหลือเหลือ สามจี เนาะขอบคุณนะคะอ่าอ๋อคุณผู้ชมตอนนี้ สี่พัน คนดูแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวจีจี้จะไปไลฟ์สดกับแอนนาแล้วนะคะ ทางช่องแอนนา แล้วก็แอนนาจะลิงก์ในเพจของจีจี้ด้วย ยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่รอบบ่ายรอบบ่ายของที่นี่จีจี้ก็จะมาไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ